สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีวิตามินซีมาแนะนำนะคะ อันนี้เป็นวิตามินซี YUHAN นะคะของเกาหลี 1,000 มิลลิกรัมค่ะ ตัวนี้ 1 กล่องบรรจุ 100 เม็ดนะคะ ทานได้ 3 เดือนเลยนะคะ ตัวนี้ทานแค่วันละ 1 เม็ดก็พอนะคะ ราคาอยู่ที่ 350 บาท ลักษณะจะเป็นแผงๆแบบนี้นะคะนี่นะคะ ลูกค้าทานแค่วันละ 1 เม็ดก็พอ ประโยชน์ของวิตามินซีก็คือช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ชะลอริ้วรอยนะคะ ช่วยเรื่องหวัด แล้วก็ถ้าทานอย่างต่อเนื่องเนี่ย ผิวก็จะใสแล้วก็เนียนนุ่มเป็นธรรมชาตินะคะ ตัวนี้สามารถทานคู่กับคอลลาเจนก็จะเห็นผลได้ดียิ่งขึ้นนะคะ สนใจก็สอบถามมาได้เลยนะคะ หรือแวะมาหน้าร้านได้นะคะ ตัวนี้เป็นสินค้ามาใหม่นะคะ มาเป็นกล่องเลย ขอบคุณมากค่ะ